รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาลูกเก่า รักมือใหม่สุดเหงา หาข้าวบอกคือเก่าแล้ว ไอ้พวกเขามายืนเอ็ดท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเพ้อใจญาติบ่เหลือแนวเงินอายนั้นมา หาแต้มบอกลา กัน คนละตะวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามช่องเสี่ยบี้ Official นะครับ ขอบคุณ Subscribe ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ที่กด มาคอมเมนต์ดีๆนะครับในช่องเสี่ยบี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆ ตอนนี้ สองหมื่นสองพัน กว่าๆแล้วจะไต่ไต่ระดับนะครับเป็น สองหมื่นสามพัน แล้วขอบคุณทุกท่านจริงๆจากหัวใจของเสี่ยบี้นะครับขอบคุณทุกเรื่องราวที่มาคอมเมนต์ดีๆให้กับเสี่ยบี้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับเราจะมา reaction นะครับเกี่ยวกับผลงานเพลงนะครับหอบฝันมาหลังฮ้านเหมือนที่ต้นคลิปนะครับที่เสี่ยบี้นำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ไปนั่นนะครับวันนี้เราจะมา reaction กันครับว่า บทเพลงที่ปล่อยออกมา music ที่ปล่อยออกมาแฟนคลับ เอฟ ซี คิดเห็นอย่างไรเสี่ยบี้จะมาชวนวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันครับ อ่า คลิปนะครับที่ปล่อยออกมานะครับนี่นะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับในมิวสิกวิดีโอนะอันนี้ชมมิวสิกวิดีโอก่อนนะว่าทำได้แบบลึกซึ้งจริงๆกินใจจริงๆเพราะเป็นเรื่องราวจริงของน้องที่ตั้งแต่เริ่มมาสมัครกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แต่เริ่มมาสมัครกับพ่อโจนะครับบอกได้เลยว่าเรื่องราวโอ้โหกินใจจริงๆนะครับถ่ายทอดนะครับบทเอ่อเอ่อบทของมิวสิกวิดีโอนะครับออกมาได้ดีมากนะครับ รวมถึงฉากนี้ครับฉากนี้นี่แหละบอกได้เลยว่าน้ำตาทุกคนต้องไหลแน่นอนจริงไหมน้ำตาต้องไหลแน่นอนนะครับฉากที่น้องอุ๋งอิ๋งนั่งกินข้าวกับแม่นะครับนั่งกิน ข้าวกับข้าวถ้วยเดียวโดยกินไข่ต้มนี่นะครับ บอกได้เลยว่าฉากนี้นะครับน้ำตาใครไม่ไหลหัวใจใครไม่สั่นขนไม่ลุกบอกได้เลยมันไม่ใช่แล้วแหละอ่าแล้วก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวด้านหลังเวทีที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดงการถ่ายทอดเรื่องราวที่น้องอยากเป็นศิลปินการถ่ายทอดที่เรื่องราวที่น้องอยากไปเป็นนางเอกอ่าบอกได้เลยว่าการทำมิวสิกวิดีโอครั้งนี้ทำได้ดีมากจริงๆครับนะครับแล้วหลังจากนั้นครับเรามาคุยกันในเรื่องของบทเพลงนะครับที่บอสโจผู้บริหารหรือผู้อำนวยการผลิต ของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนี่แหละได้ร้อยเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวถ่ายทอดไปให้กับผู้แต่งก็คือทนายเอกิติศักดิ์นี่นะครับแล้วก็ได้ประพันธ์ชีวิตนะครับของน้องได้ประพันธ์บทเพลงของน้องเนี่ยออกมาเป็นเรื่องเป็นราว เป็นวรรคนะครับของเรื่องราวของน้องเนี่ยออกมาสู่เป็นบทเพลงเป็นเนื้อเพลงแล้วก็ถ่ายทอดโดยน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละด้วยอารมณ์นะครับในการลงเส้นเสียงด้วยการถ่ายทอดอารมณ์ทางชีวิตจริงของน้องที่อยากจะเป็นศิลปินนี่แหละบอกได้เลยว่าเนื้อหานี่กินใจมากนะครับกินใจที่สุดนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหทนายเอ ท่าน บอกได้เลยว่าบอสโจบอกแค่วันเดียวอ่ะทนายเอสามารถประพันธ์บทเพลงออกมาได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงภายในไม่กี่วันน่ะ ออกมาได้แบบซึ้งจริงๆแล้วก็ยังไม่พอยังมีอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับผู้ที่มีมีความสามารถหลากหลายในการเรียบเรียงนะครับเอ่อเรียบเรียงทำนองเรียบเรียง ดนตรีนะครับให้กับน้องและบอกให้เรากินใจมากเสียงดนตรีนี่ขึ้นมานี่แบบเอาแล้วชีวิต เออชีวิต ของแต่ละคนที่มีความฝันของแต่ละคนที่สู้ชีวิตเนี่ยแค่ดนตรีขึ้นมาก็ จี๊ดนะครับขนลุกกันตามๆนะครับแล้วพอฟังไปสัก ครึ่งนึงอ่ะน้ำตาก็มีแล้วแหละนะแต่ละคนนะครับอย่างเสี่ยบี้เองฟังไปห้ารอบแล้วนะฟังไปห้ารอบแล้ว แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังไปกี่รอบไหนคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาใต้คลิปคลิปนี้หน่อยคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยว่าท่านฟังไปกี่รอบและแชร์ไปกี่ครั้งแล้วเสี่ยบี้นะครับแชร์ไปสามครั้งแล้วในช่องตัวเองในเพจตัวเองแล้วก็ใน Facebook ตัวเองนะครับท่านล่ะแชร์หรือยังนะครับแล้วก็มารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้คืนนี้นะครับหลังจากนี้เวลาเที่ยงโอ้โหคอมเมนต์คอมเมนต์โอ้โหคอมเมนต์ใต้มิวสิกวิดีโอจะหมื่นกว่าแล้วโอ้ไม่อยากเชื่อแล้วก็ยอดวิวนะครับแตะแสนแล้วโอ้โห บอกได้เลยว่าชั่วโมงนี้นะครับขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเชียร์กันต่อไปชมแชร์เชียร์กันต่อไปและยังไม่พอนะครับน้องก็ได้อัดคลิปก่อนจะปล่อย เอ็ม วี เมื่อคืนก่อนจะปล่อย music เมื่อคืนนะครับว่าน้องเองมีความฝันนะครับความฝันนั้นของน้องคืออะไรความฝันของเด็กน้อยๆที่กตัญญูต่อครอบครัวนะครับกตัญญูต่อมารดานั่นแหละก็คือพ่อโจ หนูไม่ขออะไรมากถ้าล้านแตกหรือว่า ยอดวิวติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงหนูขอพ่อโจอย่างหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นอย่างเดียวที่ลูกคนหนึ่งจะทำให้กับแม่ได้ก็คืออะไรครับขอสร้อยเส้นหนึ่ง ขอสร้อยเส้นหนึ่งมอบให้กับแม่ ดูดิเด็กแค่นี้อายุสิบหกปี ไม่ได้คิดเพื่อที่จะอะไรไม่ได้คิดเพื่อที่จะความดังปังปุริเยของตัวเองไม่ได้คิดว่าจะเอาเข้าตัวไม่ได้คิดว่าเออถ้าหนูดังจริงๆหนูขอ มือถือหนูนะหนูขอเอ่อมือถือใหม่นะหนูขอสร้อยใหม่นะสร้อยให้หนูนะไม่ใช่เลยแต่หนูขอให้กับแม่ครับ รออะไรครับตบมือนี่ครับ นี่แหละแสดงถึงเด็กกตัญญูต่อแม่นะครับบอกได้เลยว่าหาได้ยากมากนะครับมันเป็นความฝันของคนที่ที่แบบว่าความจนน่ะเออความจนความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินความฝันที่อยากจะโด่งดังความฝันที่อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้อยากจะมีให้ครอบครัวให้น้องๆให้พ่อแม่มีชีวิตที่ดีกว่านี้น้องเติมความฝันให้กับครอบครัวตัวเองแล้วครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาใต้คลิปดูลองคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับอ่าดีใจกับน้องจริงๆและก็ดีใจกับพ่อโจด้วยนะที่มีเพชรเม็ดงามที่มีลูกสาวคนโตที่น่ารักและน้องนี่แหละจะมาคอย support พ่อโจพ่อโจก็เหมือนได้ของขวัญชิ้นโบแดงเลยแหละให้กับชีวิตให้กับครอบครัวนามวงศาให้กับครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยแหละว่ามีเพชรเม็ดงามมีลูกสาวที่ดีคนโตนี่แหละจะมาต่อมือต่อแขนพ่อโจจะมาช่วยพ่อโจในการสร้างความดังปุริเยสร้างกระแสให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้าง กระแสให้กับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดต่อไปให้กับพ่อโจ พ่อโจเหมือนได้ความกตัญญูนะครับกับพ่อโจแล้วนะครับอ่า โอ้สุดยอด และยังไม่พอครับเมื่อคืนนี่นะฮะใครที่ได้ไปชมนะครับในกลุ่มปิดนะครับได้ไปติดตามในกลุ่มปิดใครบ้างที่ได้ไปติดตามได้เห็นการ featuring นะครับกับสองท่านกับ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงคุณฝนรัตดาวันชัยพักที่มา featuring กันบนหน้าเวทีนะครับในกับบทเพลงฮักลาที่ผาแต้มบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างใครที่เข้าไปดูนะครับโอ้โหตัว ต้นฉบับกับ cover มาร้อง ร่วมกันแล้วเป็นยังไง ท่านคิดเห็นอย่างไร มาแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปดูนะครับ ลองมาแสดงความคิดเห็นเหมือนพี่เล่าให้น้องเหมือนน้องเล่าให้พี่ฟังเหมือน Family เดียวกันในช่องเสี่ยบี้ Official นี่นะครับ โอเค ใครที่ติดตามช่องเสี่ยบี้นะครับ อยากเป็นกำลังใจให้กับช่องเสี่ยบี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ใต้นี้นะครับนี่ครับนี่ครับใต้นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ กดขอบคุณหรือกด thank you ให้เสี่ยบี้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปในการนำเสนอคอนเทนต์ดีๆให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ติดตามแล้วครับอ่ามีคลิปอะไรดีๆคอนเทนต์ดีๆเสี่ยบี้ก็จะนำเสนอต่อไปให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ติดตามนะครับ ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างที่เสี่ยบี้จะไปหามาเพื่อนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากแฟนคลับด้วยนะครับเพื่อว่า ตรงนี้นะฮะจะเป็นกำลังใจให้กับเสี่ยบี้ในการทำคลิป ฝากยอดวิวด้วยแล้วกันนะครับ ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามกดติดตามหน่อยนะครับ กดเรื่องราวดีๆ คอมเมนต์ก็เข้ามานะครับ แสดงความความคิดเห็นกันมาเสี่ยบี้ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ตอบบางคอมเมนต์บ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องเสี่ยบี้ Official ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาว เอาแค่นี้พอประมาณ สุดท้ายท้ายคลิปครับเสี่ยบี้ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ